สเปซเอ้ย
พี่เตอร์
เอา
พรุ่งนี้ใส่ชุดดำพี่เจมส์ชุดหนึ่ง จับชุดดำได้ปะ ที่มีสุดผ้าถุงมือเรียบ
อุ้ย ขอบคุณค่ะส่งใหญ่เลยนั่น
หนึ่งชุดแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
โพเอมสีม่วง ที่เป็นบาเดียวเนี่ย
ใช่ จะย้อมผมแล้วก็ตัดผม
ชุดหนึ่ง แล้วก็พอตอนรายการพี่วูดดี้เป็นโพเอมสีชมพูที่ดูแบบแนว เหมือน
ไม่ได้ตัดหรอกเล็มเฉยเพราะผมเสียไม่ไหวนะผมพี่ฟ้าช็อตแบบ
แล้วทำไมถึงถึงให้มันเปลี่ยนชุดเป็นสามวันแล้ว makeup มันต้องแต่งยังไง
มันสองเดือนมันไม่ได้พักเลยอะ
แล้วแต่พี่เตอร์เลย
ไม่แล้วพอเป็นชุดสุดท้ายอะหน้าเข้มแล้วชุด
มันต้องมาเอาออกหน่อยละเพราะว่าผมมันเริ่มแห้ง
ชุดชมพูอะมันจะ
เอาเอาตาเข้มไว้ได้ปะแต่ว่าปากก็คือ
กรอบ เล็มปลายออก
ตอนเช้าอาจจะเป็น
มันจะไม่แก่หรอ
สเปซไง
ตาเข้มเหรอ
อืมพอเราเป็นปากชมพูอะ
ใครพูดสเปซ
ปากต้องเป็นนูไหมอะ
เมื่อกี้บอกสเป ซ
ก็มาเป็นหนูใช่ไหม
ไม่มันไม่ควรจะเป็นชมพูไหมในความคิดกูมันควรจะเป็นสีแบบน้ำตาลสีแบบ อะไรที่มันอยู่ใกล้เคียงกับดำเพราะโทน
เขา
makeup มันควรจะแบบ
เขาเป็นคนเลือกมาไง
หรอ
คืนหาวได้ด้วยเก่งว่ะ
หรือมันสามารถคัดออกอะไรได้ไหมไปแบบรายการสุดท้ายอะไรเงี้ยอ๋อพรุ่งนี้มี
มี
สี่ที่มีไลฟ์สดด้วยตอนเย็น ไลฟ์สดก็เป็นแบบ feel แบบชุดหมอลำสีขาว
อืม
ถ้าบอกรอดูความสวยไม่ได้ต้องบอกรอดูความหล่อ
อืม
แอปพลิเคชัน
หนูไม่เคยเห็นนางทำสีแบบนี้มานานแล้วนะ
Station
ใช่แล้วนางบอกว่าอะไรรู้ป่ะไม่ไม่อยากเอาอะไรยากเอาประมาณเตอร์รู้ป่ะอีดอกไม่เตอร์
มาเตอร์อยู่ที่เราเจอดาวเซถ้าหล่อนเจอเต้ยหล่อนก็คือพี่แม็กนะ
ไม่ชอบสเปซเพราะมันไม่เห็นหน้า
หล่อนดูเต้ยกับพี่แม็กเหมือนกันปะ
มันคุยแล้วมันไม่เห็นหน้ามันแบบ
ชอบสีขาว
หนูว่าพี่แม็กทำสีชมพูอะสวยสุด ชมพูแบบ
เธอ
ผัดเผา
ทำแล้วปังมากนะ
หนูทำสีนะ
ไม่ใช่อันเนี้ย
ขอบคุณนะคะส่งของขวัญกันให้ลึบลับโอ
ทำไมอะไรมึงหรอ
เขาทำให้หนึ่ง
้ โตเต็มไทยแลนด์นะเขาส่งรถไฟให้เลยนะเมื่อกี้แสดงว่าแบบ
เท่าไหร่
ไม่แพง
ขอยอดปังๆนะคะ
ราคาแบบแบบมาเยอะมากเลยอะสองพัน
ที่ไปไลฟ์กันเมื่อกี้ วิลันสิพัฒน์คุณ
ฟู option
อันเนี้ยนะอะไรนะ
อิงฟ้าสตูดิโอขอบคุณนะคะ
option
อันเนี้ยคือนางแบบว่าจัดให้แล้วตัวเองให้แล้วจริงๆอ่ะเคยทำกับนางครั้งหนึ่งใช่ปะ พอทำกับนางครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะแล้วนางบอ
เพื่ออะไร
รอดูความหล่อได้เลย
กว่า ไนกี้อ่ะ ดูให้ผู้ชายมันขึ้นนะแล้วถ้าผู้ชายคนเนี้ย
เดี๋ยวกลับจากอินโดจะตัดผมสั้น
มันไม่ใช่อ่ะมันก็ไปภายในสามวันเลยนะ
อืม
ไม่เชื่อจ้ะ สองวันไปเลย
เร็วเหรอ
เร็วแล้วก็เรียกมาแก้ก็กลับมา
อืม
อืมหาวิธีสิ แต่เรื่องงานปังเรื่องงานแบบ
หนูขอแค่เรื่องงานเรื่องเงินอะเรื่องอื่นหนูหนูคิดว่ามันโอเคละ
ใช่เพราะเพราะว่าครั้งเนี้ยคือขอแค่เรื่องงาน
เดี๋ยวค่อยกลับไปสเปซ
เฮ้ยเธอเอาเรื่องงานแบบทุกอย่างคือแบบ
รอทำผมเสร็จก่อน
มันตกตัว
เรื่องอื่นคือโอเคละเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ย
มันอาจจะบวกกับเรื่องงานที่มีคนพาไปมูมั้งที่วัดราชัน
กลับไปค่อยสเปซนะ
เคยไปวัดราชันปะ
เคยไปเพราะว่าหลวงพี่หนูอยู่นะ
ตอนนี้ก็สเปซไปก่อน
เออฉันไม่เคยรู้ว่าที่นู่นน่ะมีไอ้นี่เว้ยมีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรท้าวเวสสุวรรณไงเออแล้วมัน
ท้าวเวส ปังที่สุดตรงนั้นคืออะไรรู้ป่ะ
ไม่อยากเห็นหน้ากันหรอ
ตะเคียน อุ้ยขนลุก
แล้วฉันยังไม่แก้บนนะ
เลยแก้บนได้เลยเหรอ
ไม่ชอบเห็นหน้ากันเหรออยากฟังแค่เสียงเหรอ
พี่เติ้งแต่ตะเคียนวัดบางชันเรื่องจริง เพราะพี่ใหม่แอนเน่อะ
พูดถึงก็คือเพื่อนเขาเห็นผี
เหรอ
คือมันขึ้นสะพานมา
มันไม่ให้เห็นแล้ว
เห็นทั้งรถยกเว้นนี่กวักมือเรียกชุดขาวให้เข้ามาในวัด อย่างเงี้ยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ไปเขาบอกว่าเนี่ยต้องมาประมาณนี้ละถูกแล้วน้องแล้วน้องต้องมาก่อนเที่ยงคืนนะช่วงประมาณห้าทุ่มแล้วมันจะมีเสาที่ผูกผ้าแพรใช่ไหมเขาให้อธิษฐานแล้วก็ให้แกะผ้าแพรสามสีนั้นออกแต่ห้ามอธิษฐานเรื่องอื่นนอกจากเรื่องเงินเรื่องงานเท่านั้น
อืม
อย่างเงี้ย เนี่ยถ้าใครก็บอกว่าถ้าใครมีหนี้สินพวกนี้เนี่ยเพื่อนฉันน่ะฉันไปกับเพื่อนห้าคนใช่ปะพวกฉันแกะง่ายมากแล้วเหมือนวันนั้นนะบอกว่าถ้าวันเนี้ยถ้าปังจริงนะ
ขอบคุณนะคะ
หนูขอสองแสน สองแสนก็อีกหนึ่งพันกว่าบาท
อืม
ได้จริง
จริง
ๆแบบคือ
เพราะว่าพระทองเพราะว่า
แล้วพอ
ตะเคียนอยู่หน้ากุฏิหลวงพี่ท็อป
แล้วนี่เดินแล้วนี่เดินแบบพอไหว้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บไปขอผ้านี่เสร็จ ทำไมตะเคียนนี้น่าเข้ามาฉันก็เดินไปทางตะเคียนอะ ไอ้หนอขนลุกแบบ คือพอมีเซนรู้เลยว่าไอ้หนอขนลุกมากว่าจะ
ก็พี่ใหม่แอนเน่เป็นคนไปขอบอกว่าถ้าปังจริงให้ฉันได้ไปต่างประเทศสิ ก็ไปเลยจ้ะ
ต้องไปตอนดึกเท่านั้นนะคุณ
เหรอ
คือต้องไปตอนดึกเพราะเขา
วัดบางชันอยู่ที่ตรงนู้นแบบ
เออเขาเรียกว่าพญาสุเรน
ซ้ำแต่แปลกนะแปลกนะคือคนคนไม่เยอะคนไม่พลุกพล่าน
แต่มีนานแล้วนะ
เพิ่งรู้ไงเพิ่งรู้เพราะว่ามีเพื่อนที่ทำออนไลน์อ่ะบอกว่ามึงไปแล้วปัง
อืม เพราะว่า
หายยัง
เขาปังจริงตรงที่แบบเขาทำถึงอะพี่เติ้ง
แล้วพอไม่กี่วันใช่ไหมไม่กี่วันที่ผ่านมาคือด้วยความที่ว่าแบบ
หายแล้วมั้ง
อ่ะ โลกเนี้ย เป็นโควิดต้องปิดร้านเกินครึ่งเดือน
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณรถไฟนะคะ
แล้วลูกค้าคิวลูกค้าคิวนี่บอกว่า เออเนี่ยหนูยังไม่ได้ไปแก้บนเลยถ้าปังหนูขอยอดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ดอกได้
หายละ
ได้ตามที่เราบอกว่า ว่าหาไม่ได้ไปแล้วแหละ
จริงต้องไปนะ
ไม่เคยขอเรื่องความรักเลยนะ
การแก้บนสำคัญมาก
องค์เนี้ยไม่ชอบในเรื่องความรักฉันฉันเคยดื้อแบบเรื่องความรักอะ แล้วนางลงโทษแบบ องค์แม่องค์พ่อเนี่ยลงโทษอย่างหนัก
สีเดียวกับอิงฟ้าเลย ของอิงฟ้าก็สี
รู้ไหมอันนั้นน่ะเป็นไม้สักนะ ได้มาจากเชียงใหม่
สีแดงเหรอ
ใช่ก็คือมีคนให้ส่วนองค์แดงองค์เล็กคือองค์ที่หนักที่สุดเพราะองค์นั้นคือหินทรายมาจากเขมร
อืม
อย่างเงี้ยแต่องค์เนี้ยเป็นองค์ที่เช่า บูชามาจากวัดลาดองค์แม่
อืม
เป็นองค์เดียวที่แบบ ใช้ตังค์ซื้ออย่างเงี้ยเดินไปแล้วบูชามาเธอสองพันเองมีคนกวักมือเรียกให้ไปเอา น้ำหนึ่งมองว่า มันเป็นช่างผมได้แบบตั้งแต่ตอนนู้นที่เราเจอกันแล้วอะ
มาแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าเราปังขึ้นเราได้แบบอะไรหลายอย่างขึ้นมาจากมือเขาอะ แต่เรื่องผู้ชายเขาไม่ค่อยบันดาลนะ งงมากให้เราทำแบบ
เรื่องผู้ชายต้องไปพึ่งศาสตร์อื่น
ต้องการต้องพึ่งตัวเอง
ส้มอยู่
หรอ
ใช่ เพราะว่าต้องพึ่งตัวเอง
หรือว่าเราพึ่งตัวเอง
นอนดึกกันเหมือนกันนะพรุ่งนี้มีเรียนหรือเปล่า
เลยป่า
มันอยู่ที่ตัวเราเรื่องผู้ชาย
อ้าวงอนกลับเลยเหรอ
เราไขว่คว้า
ใช่หรือที่เราไขว่คว้าถ้าเกิดเรื่องงานมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของ connection มันเป็นเรื่องของแบบ
ขอบคุณคุณพัดนะคะขอบคุณพี่แอนนะคะ
โอกาสที่มันจะได้รับ
งอนกลับเลยเหรอ หายแล้วเนี่ย
เดียวครับใช่ปะ อ่าได้ได้ได้ ได้ครับได้เห็นไหมน้องกูน่ารักดูแลอย่างดีหาโต๊ะหาโต๊ะ
หายปุ๊บงอนกลับเลยเหรอ
ดีที่สุด
ปิดเทอมเหรอหึ
เปล่าที่เนี่ยที่นี่ต้องเลือกเหมือนถ้าไปทำผมเนี่ยต้องเลือกร้านที่แบบเขาสามารถให้
มันเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ ปิดแล้ว
private เราได้จริงๆแบบ มันไม่สามารถให้เพราะพวกหนูโดนด่า
อะ งอนกลับละ
อ่ะนะพวกหนูโดน
ลูกค้าที่นี่เหมือนกันลูกค้าที่นี่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนางชอบ private นะหมดเพราะเป็นเป็นเหมือนนางเป็นเจ้าของกิจการอะแล้วนางก็อยากได้จริงๆเธอรู้ไหมว่ามีแต่คนว่าฉันว่า ทำ private นะมันจะทำได้เหรอ
นะ
แต่แบบในอาชีพเนี้ยพอเราทำ private จริงๆอะ หัวหนึ่งเราได้เป็นหลักหมื่น แล้วเขาแบบพวกน้องๆอ่ะได้ทิปวันละสองสามพันสองสามพันเดียว
นิ้วก้อยเบี้ยวอ่ะ
แต่กูไม่เคยได้
ดีกันนะ
อยากได้มากวันนั้นฉันได้ทิปร้อยหนึ่งฉันให้เต้ยใส่สูททุกคนแบบแต่งตัวดีแล้วฉันแบบใส่อย่างเงี้ย น้องพี่เห็นน้องพี่ก็ขอบคุณมากครับ เขาเห็นฉันไม่ทำงานแล้วฉันก็ยืนดูเขาอย่างเงี้ย
ดีกันนะ
เป็นหนึ่งร้อยบาทที่ฉันดีใจมากที่ฉันได้ทิปอย่างเงี้ย
แล้วสรุปจะทำสีอะไรเนี่ยพี่เตอร์
ไม่รู้ทำสิ่งอะไรก็
เขาทำสีอะไรเขาก็หล่อ แต่ภาพติดตาฉันคือ วิกสีดำวิกสีดำ
อันนั้นไม่ใช่เตอร์
อะไรเป็นน้องสาว
น้องสาว ทำสีอะไรเขาก็หล่อเนี่ย
อืม
ขอบคุณพี่แอนนะคะขอบคุณคุณแบรี
ขอบคุณเขาบอกว่าให้ฉันได้งานเยอะๆเออเพราะว่าฉันต้องเลี้ยงเด็กตั้งหกสิบคน
่ ขอบคุณนะคะ คน
และตอนนั้นน่ะ
ไม่คิดว่าแฟนมีแฟนอยู่สองหมื่นคน
แม่ฉันนะให้ฉันนั่งรถกลับ บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมีเด็กเขามาแล้วแบบรถตีรถเปล่าอยากกลับบ้านไม่ใช่หรอตอนช่วงนั้นที่มันแบบเดินทางไปต่างจังหวัดไม่ได้เนาะก็อยากกลับแหละเอารถอะไรมาเอารถตู้
แล้วมีแฟนนอกด้อมอีกวะ
วี ไอ พี เรามาหรือเปล่าแม่
คุณตุ้มเนาะ
ไม่เอารถเก็บศพมาหรือเปล่า
อุ้ยคุณจอเจนขอบคุณค่ะ
ไม่กูนั่งรถเก็บศพกลับ
น่ากลัวเนาะ
รถไฟมันน่ารักไง
หลานฉันน่ะ เวลานั่งรถเก็บศพนางชอบนั่งข้างหลังแล้วนางก็คุยกับแม่สื่อเพราะนางจะเล่น
ปูนปูน แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาสระให้พี่ฟ้า
อืม นี่ก็มีเซนส์กันหมดทั้งบ้านเลย
ขอบคุณโทรศัพท์นะค
อะไรนะ
มีเซนส์กันทั้งบ้านเลย
ะ พี่ฟ้าว่า
ไม่เชิงมีเซนส์ทั้งบ้านแต่เพียงแค่ว่าแบบ
พี่ฟ้าเริ่มเมื่อยคอละ
คือคือเขาเรียกว่าอะไร
ใช่พรุ่งนี้มี
คือคือเขาเรียกว่าอะไร
ใช่พรุ่งนี้มี
อุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
กลืนเห่าอีกแล้ว
เป็นเรื่องเป็นโตแล้ว
รักที่สุดเลยแหละ
ขอบคุณค่ะ
เออแต่เรื่องเดียวเรื่องเวลาเรา
ส่งรถไฟกันเยอะมากเลยใช่พี่ฟ้าไปไหน
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราเลือกคู่ชีวิตมันจะไม่มีเรื่องงาน
อู้
แต่ถามว่ามีคนมาคุยมีแต่เราก็แบบ
ขอบคุณเหรียญทองนะคะ
มันไม่ใช่ไทยนี่เป็นคนแบบไม่อยากเสียเวลาไม่ชอบศึกษา ไม่ชอบศึกษาคือถ้าเราถ้ามันใช่มันคือใช่อะเนาะ
อืมใช่ ถ้าเกิดใช่มันจะมีความรู้สึกที่บอกเองว่าเออคนนี้แหละมันน่าจะใช่
พี่สาวชีวิตกูมาทีไรอะจะชวนฉันเสมอว่า
เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการ
ทำเถอะ กูอยากถือผู้ชายให้มึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ที่ต้องไปเสียเงินในการไปซื้อ
ล้างแล้วเหรอคะ
อ๋ออันนี้เป็นทรีทเมนต์แบบไม่ต้องล้างครับแล้วก็อันนี้เป็นลง
แก แกต้องมาถามตอนหน้าฉัน เฮ้ยอีเซน
เพราะว่าป้องกันในการลงเคมีสีอีกทีหนึ่ง
อ๋อ เลิศ
ทำไมเราต้องเสียเงินในการผู้ชายหรอ
ไม่ต้องล้างนะ โอ้เลิศ
ทำไมเราต้องเสียเงินในการผู้ชายหรอ
ไม่ต้องล้างนะ
อย่างเงี้ยนางบอกว่านาง
ปวดคอเลย
แต่นางไม่เด็กนะ
แต่เด็กเดี๋ยวนี้มันลดนะ
ตาทายเด็ก
ได้เดี๋ยวพี่ฟ้าขอบรับ
เด็กเดี๋ยวนี้มันลดนะ
อุ้ยน่ากินมาก
กินก่อนไหม
มีข้าวก่อนดีกว่าไป
กินก่อนหรือว่าลงแต่เฮ้ยแต่ก็ลงได้เลยนะลงปุ๊บแล้วก็กิน
ได้ เออหนูว่าลงไว้ก่อนดีกว่า
จะได้ไม่เสียเวลา
ได้
ตอนนี้หนูเหมือนแบบ
ขนลุกอะค่ะ
พรามอะ
ใครอะ
โหหนูเนี่ย
มีคนดูเท่าไหร่อะ
มันจะต้องตัดไปทำมีมกันแน่เลย
สวัสดีค่ะทุกคน กินขนมปังกรอบไหม กินขนมปังไหม
เกลียดอ่ะ
ขนมปังนายกรอบ หล่อมากอะงงนะนี่ ใครคะอันนี้อันนี้สวยคนสระ ใครคะอันนี้อันนี้สวยคนสระผม อันนี้พี่เป็นเป็นผู้ชายแท้ไม่โป๊ะความโป๊ะเท่ากับศูนย์ สวัสดีค่ะอุ๊ยรู้จักเราได้ไงอะ ใครบอกเธองะ พามแดดดี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จริงๆเราไม่ได้ชื่อสักเราชื่อขนมปังนายกรอบ
พี่ฟ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องก่อนก็ได้
อยากเป็นเซลแมน
น้องอิงหล่อคนถือกล้องหล่อจางว้าวงงนะ
หิวก็กินเหมือน
รีวิวคนสระผมแล้วหนึ่งอันนี้เป็นคนสระผม ชื่อว่าพี่เต้ย
กินมันก็นั่งท้องร้องเพลงไป
อันนี้เป็นคุณป้าค่ะคุณป้า
อะไรนะ
คุณป้าเก็บเห็ดที่เขามา คุณป้าเขาเก็บเห็ดค่ะแล้วก็
เซ็กนี่ก็คงรู้
มาสระผม
ผู้ชายคงแบบเธอพอเหอะ
แดดดีเปลี่ยนไปใช่นี่ เป็นคุณยายเก็บเห็ด
ขึ้นเร็วนะเห็นไหม
เอาโรตี
ครั้งที่เราสมัคร
เขาบอกเอาโรตี
ที่ที่ฟองเองเหรอ
โดนตีนะบอกสิ
มาเนี่ย
สวยเนาะงงพวกผมยังสวย
อะไรที่ฟองเองซึ่งไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ใส่สีเลยซึ่งใช้แชมพูม่วงแล้วก็
พี่ขนมปังเนยกรอบ รู้ใจมากเลยค่ะพี่ฟ้าลืมจ่ายค่าอะไรเนี่ย
แล้วก็
งง แป๊บนึงนะคะ อ๋อลืมจ่ายค่าเน็ตแน่ๆเลยทำไมอ่ะ ป้าเก็บเห็ดนี่เป็นคุณยายเก็บเห็ด พวกผมจะไปเก็บเห็ด มีคนส่งอะไรมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ
บัง บอกอาบัง
แต่บางคน ยังไม่เสร็จ
ถ้าไปดูทางนี้แล้วนะ
จุ่มเหรอ
เนี่ยยกขันแล้วคว่ำเนี่ย
เน็ตกระตุก
แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
นวดเหรอ
จริงเหรอ
แล้วก็นวด
ได้ไหมล่ะ
ได้
ขิด
ตอนแรกกูว่าจะไม่ทำเลยเลยฉันรู้สึกว่ากูง่วงมากเลย
ขิดจริงเหรอ
หรอ
พอมาเห็นความสวยฉันไง ทำไม่ฉันใส่แมสอยู่
อุ้ย ขอบคุณค่ะคุณพาร์ท
ฉันงงนะ เติ้งแรงนะหนูจะบอก
ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญให้ด้วยนะ
อะไรนะ
เติ้งเป็นคนแรงนะ
คะ
จริงเหรอ ว่านี่เป็นคนแบบเฉยๆแล้วแบบดูแบบเบาๆเรียบร้อยหรอได้เหรอ
แรง บ้านเติ้งมีอะไรเยอะไปหมดเลย อยากให้ทุกคนไปดู
มีอะไรเหรอซัน
แล้วฉันไม่ทำผมให้คุณว่า
ไม่ขีดนะน่าจะเป็นที่เน็ตแต่ละคนแล้วล่ะ
จะให้อะไรของขวัญ สิงคโปร์ ลูกค้าก็ให้สิงคโปร์เป็นของขวัญฉัน ฉันบอกว่าฉันไม่ไปงานนี้โกยกล้องทำไมอะ
อุ๊ย ใจเย็นๆนะไลฟ์อยู่ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเราแรง
มันคือการรีแลกซ์เนาะ
คุณจอเจนขอบคุณนะคะ
เราแบบ เราจะมาแอบไม่ได้ โอ้ยเสียงมันเสียงเข้า ไม่ชอบแบบนี้เลย
มันจะเสียงเราเข้าปะ
แค่เสียงเข้าคือเสียงเหลือเข้าฟังเดี๋ยวเจอดราม่า
น่ะบางคนบอกว่าไม่ขีด
แต่ในกล้องอ่ะ มาอยู่ในกล้องเดียวกันก็คือดีหมด
ตากำลังแบบ เขา
อืม ไม่ว่ามันเหมือนไปทอดกระทะหอยทอดมา พี่อองตัวนะพี่เตอร์
มันเป็นไง
มันดื้อนะ
เอาไม่ต้องเป่านะยังคืออะไรที่แบบ
อองตัวสักเบอร์หน่อยอองแอมหน่อย
อันนี้เราลงสีไปแล้วเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวค่อยลงอันนี้ขั้นตอนในการลงสีอีกทีหนึ่ง
ต้อง สระไปจนกว่าสีมันจะขาวหมดเลย อ๋อ
อันนี้คือเป็นการทำทรีทเมนต์เพื่อแบบว่าซ่อมแกนผมชั้นในเข้าไป
แต่แค่อย่างเงี้ยนะ ต้องมีเวลา รู้ไหมวันนี้เขาลง แต่ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วนะ อดทนนิดนึงครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
อุ้ย